สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมสืบพงศ์อมตะพระเครื่อง วันนี้เป็น EP ที่ 263 นะครับ ประจำวันที่ 13 นะครับพี่เดือนกุมภาพันธ์ 2569 นะครับ ก็สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับพี่วันนี้นะครับ วันนี้มาเปิดในราคา 100 บาททุกรายการนะครับพี่ 100 บาททุกรายการพี่ๆท่านใดสนใจ ติดต่อเบอร์โทร 0928300049 นะครับหรือแอดไลน์นะครับ OUM7146 นะครับหรือสามารถสแกน QR Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมวันนี้ 100 บาททุกรายการนะครับ 100 บาททุกรายการนะครับปิด ทักกูนะครับ บวกค่าส่ง 50 บาทนะครับพี่ขออนุญาตบวกค่าส่ง 50 บาทนะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมรอรับหน้าบ้านได้เลยนะพี่นะครับขออนุญาตบวกค่าส่ง 50 บาทนะครับพี่ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่รายการที่ 1 เลย รายการที่ 1 เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับเลี่ยมสแตนเลสบ้านๆเลยนะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า เป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับผมรายการที่ 1 นะครับ100 บาทราคาเดียวเลยนะพี่นะแต่ขออนุญาตบวกค่าส่ง 50 บาทนะพี่รายการต่อไปรายการที่ 2 รายการที่2นะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วด้านหลังมีรอยจาน รายการที่2นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่3รายการที่3เป็นพระยอดขุนพลเนื้อชิน รายการที่3นะครับ เปิดตามทุนนะพี่นะรอบไหนได้มาถูกก็เปิดถูกนะครับชุดไหนได้มาแพงก็เปิดตามทุนนะครับแต่ละองค์ก็ความสวยงามก็จะไม่เหมือนกันนะพี่นะครับถ้าพี่ๆท่านใดเล่นพระก็จะทราบดีนะครับผมนี่ครับชุดนี้แบ่งปันให้นะครับ100 บาททุกรายการนะพี่นะ รายการต่อไปรายการที่4รายการที่4เป็นกะลาแกะลาหูอมจันทร์นะครับด้านหลังมีรอยจาน หรือพี่ๆท่านใดที่ชอบเก็บสะสมอย่างเดียวนี้ ก็ได้เลยนะพี่นะองค์ละ100 บาทเท่านั้นนะครับพี่ รายการต่อไปรายการที่5รายการที่5หลวงปู่สุขอีก1องค์ครับ2466นะครับผมรายการที่5สะท้อนแสงไฟหน่อยนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่6รายการที่6เป็นเหรียญหลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมนะครับผมเป็นเหรียญแม่น้ำคูนะครับอรหันต์สัมพุทโธนะครับรายการที่6นะครับ ไม่ทราบเนื้อนะพี่นะรายการต่อไปรายการที่7อันนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับปี40มาพร้อมกล่องเลยนะครับนี่ครับ มีคราบยาแดงติดนะครับพี่ ใต้ฐานมีตอกโค้ดนะครับ รายการที่7นะครับผมรายการนี้พร้อมกล่องเลยนะพี่นะ100 บาทเท่านั้นนะครับ รายการต่อไปรายการที่8รายการที่8เป็นพระปิดตาจัมโบ้นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่นะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับเป็นเนื้อตะกั่วรายการที่8เป็นปิดตาจัมโบ้เนื้อตะกั่วนะครับด้านหลังมีรอยจานนะครับผมรายการที่8เนื้อตะกั่วนะพี่นะหนักๆมือเลยนะครับผม รายการที่8นะครับรายการต่อไปรายการที่9นะครับเป็นพระกิ่ง ไม่ทราบที่นะครับพี่รายการที่9นะครับผม เลี่ยมกันน้ำนะครับพี่รายการที่9รายการต่อไปนะครับรายการที่10รายการที่10เป็นพระ หูยานลพบุรีนะครับ รายการที่10นะครับผมเป็นพระหูยานนะครับหูยานลพบุรีเป็นเนื้อชินนะครับพี่รายการที่10นะครับ รายการต่อไปรายการที่11นะครับรายการที่11เป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับ รายการที่11นะครับผม เป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับหลวงพ่อคล้ายนะครับวัดสวนขัน ไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับพี่ ไม่ทราบปีด้วยนะครับผม รายการที่11นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่12รายการที่12เป็นหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้เป็นพ่อเงินหน้าแก่นะครับพี่อันนี้เป็นเดี๋ยวนะครับเป็นหยักใยนะพี่นะ ติดนะครับ รายการที่12นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพิมพ์หน้าแก่นะครับ รายการที่12นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่13รายการที่13เป็นหลวงปู่ศุขนะครับไม่ตัดปีกนะพี่นะ รายการที่13นะครับผมหลวงปู่ศุขนะครับไม่ตัดปีก รายการต่อไปนะครับรายการที่14รายการที่14นะครับอันนี้เป็นรูปหล่อสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ เป็นรูปหล่อสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับรายการที่14อากาศเริ่มร้อนแล้วนะพี่นะอากาศเริ่มร้อนๆมาแล้วนะครับกลางวันนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะพี่นะจิบน้ำบ่อยๆกินน้ำบ่อยๆเลยนะพี่นะ เดี๋ยวจะเป็นไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะฮีทสโตรกนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับสักครู่ครับรายการต่อไปรายการที่15รายการที่15อันนี้เป็นพระปิดตานะครับเป็นพระปิดตาเป็นเนื้อโลหะ เนื้อโลหะนะครับไม่ทราบที่นะครับผมเป็นพิมพ์ปั้นนะครับเป็นพิมพ์ปั้น รายการที่15นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่16รายการที่16ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับเป็นองค์ใหญ่นะพี่นะ หลังแบบนะครับผมหลังแบบรายการที่16นะครับ ด้านหน้าปิดทอง รายการต่อไปนะครับรายการที่17รายการที่17อันนี้เป็นเหรียญ วัดเขาตะเขานะครับ ปี16นะครับพี่รายการที่17นะครับเป็นเหรียญวัดเขาตะเขา รายการต่อไปนะครับรายการที่18รายการที่18เป็นเหรียญไต้ฮงกงนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับรายการที่18รายการต่อไปนะครับรายการที่19รายการที่19เป็นพระล่วงลางปืนนะครับเป็นเนื้อชินนะครับ รายการที่19นะครับผมพระล่วงลางปืน เนื้อชินนะครับ รายการต่อไปรายการที่20นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมหลวงพ่อเงิน รายการที่20นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่21รายการที่21เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน รายการที่21นะครับผมหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน รายการต่อไปนะครับรายการที่22รายการที่22นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ รายการที่22นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่23รายการที่23เป็นพระอุปคุตนะครับพี่ เป็นเนื้อโลหะนะครับรายการที่23นะครับเป็นพระอุปคุตนะครับผม รายการต่อไปนะครับรายการที่24รายการที่24เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ รายการที่24นะครับผม รายการต่อไปนะครับรายการที่25นะครับอีกหนึ่งองค์ครับพี่ อันนี้ผมไม่ทราบว่าออกที่ไหนนะครับพี่เป็นเนื้อคล้ายๆเมฆสิทธิ์เมฆพัด รายการที่25นะครับผม รายการต่อไป26รายการที่26อันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับเป็นสมเด็จม้วนแบบนี้นะครับพี่ รายการที่26นะครับเลี่ยมในกรอบกันน้ำนะครับ รายการต่อไปรายการที่27นะครับรายการที่27เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่นะครับ รายการที่27นะครับรายการต่อไป28นะครับปิดตาหลวงพ่อคน รายการที่28นะครับ พระปิดตาหลวงพ่อคนนะครับ รายการต่อไปรายการที่29รายการที่29เป็นเงินพดด้วงนะครับเงินเก่าเงินโบราณนะครับรายการที่29รายการต่อไปรายการที่30รายการที่30เป็นพระสมเด็จนะครับพี่ ด้านหลังฝังเป็นเล่อะไรแบบนี้นะครับพี่ผมไม่ทราบว่าเป็นสมเด็จของที่ใดนะครับรายการที่30นะครับผม รายการต่อไป31นะครับนี่ครับอีกหนึ่งองค์ครับ ไม่ทราบที่นะพี่นะว่าเป็นของที่ใดนะครับนี่ครับด้านหลังฝังเหมือนกันเลยนะครับพี่รายการที่31นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่32รายการที่32นะครับเป็นรูป หลวงพ่อพรหมนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคเป็นเนื้อตะกั่วนะครับพี่ รายการที่32ด้านหลังมีรอยจานนะครับพี่ด้านหลังมีรอยจานหลวงพ่อพรหมนะครับ เนื้อตะกั่ว รายการที่32นะครับพี่ รายการต่อไปนะครับรายการที่33รายการที่33เป็นแหวนเสาห้านะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ รายการที่33นะครับผม แหวนเสาห้านะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับต่อโค้ดตรงนี้ผมไม่รู้ว่าจะวัดยังไงพี่เอาเทียบกับเหรียญ10แล้วกันเนี่ยครับ เทียบกับเหรียญ10ประมาณนี้ครับพี่ รายการที่33นะครับผมไม่รู้ว่าจะวัดนิ้ววัดขนาดให้ยังไงนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่34รายการที่34เป็นชินราชอินโดนะครับ รายการที่34นะครับผมชินราชอินโดนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่35อันนี้เป็นสมเด็จกุวังหน้านะครับพี่รายการที่35นี่ครับด้านหลังเป็นตาคุดนะครับ รายการที่35นะครับ เนื้อนี่เป็นสีน้ำเงินนะพี่นะปิดทอง รายการต่อไปรายการที่36นะครับนี่ครับ เป็นเสือนะครับพี่เป็นเสือรายการที่36ไม่ทราบที่นะพี่นะรายการต่อไป37นี่ครับ ไม่รู้ว่าวัสดุเป็นอะไรนะพี่นะนี่ครับ รายการที่37นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่38รายการที่38นะครับเป็นพระ สังกัจจายนะครับพี่สังกัจจายปิดตารายการที่38นะครับ รายการต่อไปรายการที่39นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน รายการที่39นะครับ รายการต่อไปรายการที่40นะครับรายการที่40นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับ รายการที่40 รายการต่อไปนะครับรายการที่41นะครับเป็นปิดตาจัมโบ้ หลวงพ่อแพรนะครับพี่ของหลวงพ่อแพรนะครับสมเด็จพระสังฆราชแพรรายการที่41นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาออกนี่ เป็นปิดตานะครับปิดตาจัมโบ้นะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง รายการที่41พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับพี่ ไม่ทราบปีนะครับจังหวัดสิงห์บุรีรายการต่อไปรายการที่42รายการที่42นะครับเป็นเสือนะครับ อิทธิมงคลล้ำค่านะครับหลวงพ่อเปลืองนะครับผม ปี52นะครับรายการที่42นะครับ วัดลาดยาวนะครับพี่วัดลาดยาวหลวงพ่อเปลืองวัดลาดยาวไม่ทราบเนื้อนะพี่นะ รายการที่42นะครับผมรายการนี้นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่43รายการที่43เป็นเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิม ปี18นะครับผมรายการที่43นะครับ รายการต่อไปรายการที่44นะครับหลวงพ่อทบชนแดนนะครับ รายการที่44นะครับ ปี18รายการต่อไปนะครับรายการที่45อันนี้เป็นเหรียญหล่อ เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับรายการที่45นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะพี่นะ รายการต่อไปรายการที่46ไม่ทราบที่นะครับ รายการที่46รายการต่อไปนะครับรายการที่47รายการที่47เป็น รูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ทวดนะครับพี่ รายการที่47นะครับ รูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ไม่ทราบปีนะครับ รายการที่47นะครับพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับพี่ รายการต่อไปนะครับรายการที่48รายการที่48นะครับเป็นหลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีด รายการที่48นะครับ รายการต่อไปรายการที่49รายการที่49เป็นพระมเหสวนนะครับเนื้อชิน รายการที่49รายการต่อไปนะครับรายการที่50รายการที่50เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะครับเนื้อตะกั่ว รายการที่50นะครับ รายการต่อไป51นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน รายการที่51นะครับผมเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับ รายการต่อไปรายการที่52เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ รายการที่52นะครับผมรายการต่อไปรายการที่53รายการที่53เป็นสิงห์นะครับพี่ รายการที่53นะครับผมรายการต่อไปรายการที่54เป็นพระสมเด็จ รายการที่54อันนี้ด้านหลังนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่55อีกหนึ่งองค์ครับ รายการที่55นะครับพระสมเด็จด้านหลังปีเป็นเบญจภาคีเลยนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่56เดี๋ยวสักครู่นะครับรายการที่56เป็นพระปุหนังอยุธยาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ รายการที่56รายการต่อไปนะครับรายการที่57นะครับเป็น สมเด็จปกโพนะครับหลวงพ่อโกย ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีนะครับรายการที่57นะครับ รายการต่อไปรายการที่58เป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อโกยนะครับปี2522รายการที่58นะครับ รูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับรายการที่เอาขออภัยครับรายการที่58นะครับผมต่อโค้ดตรงสังคตินะครับพี่ นี่ครับปี2522นะครับ รายการต่อไปรายการที่59รายการที่59เป็นเหรียญ พญาพิชัยดาบหักนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์รายการที่59 ปี 13 นะครับผม รายการต่อไปรายการที่ 60 อันนี้เป็นพระปิดตาพุงป่องหลวงปู่ศุข รายการที่ 60 นะครับ ด้านหลังมีรอยจารนะครับผม รายการที่ 60 รายการนี้รายการสุดท้ายนะครับพี่ สำหรับวันนี้ 60 รายการนะครับผม 60 รายการนะครับ วันนี้ 100 บาททุกรายการนะครับพี่ 100 บาททุกรายการนะครับผม ขออนุญาตบวกค่าส่ง 50 บาทนะครับพี่ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเบอร์โทร 0928300049 นะครับ หรือแอดไลน์ OUM7146 นะครับผม หรือสามารถสแกน QR Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับ พี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าว ขอให้ทานให้อร่อยนะครับ พี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอน ขอให้นอนหลับฝันดี สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ